สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับเจ้าของรีวิว EP 10 มาแล้วนะคะ เย้โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เรามาดูเป็นรถกระบะนะคะ
ครับผมก็มีรถกระบะ2แบรนด์หลักนะครับมีทั้งโตโยต้าแล้วก็มีอีซูซุครับสีขาว
ใช่ค่ะ
หล่อๆแบบนี้เลยครับผม
หล่อๆ ก็คือทุกคันก็คือ แม็กใหม่ยางใหม่แต่งทรงลงล้อให้เรียบร้อยพร้อมใช้งานเลยนะคะ
ใช่ นะครับผมรถของเราเข้ามาก็จะสภาพเดิมๆนะครับผมแต่ว่าทางเราได้มาจัดล้อนะครับแล้วก็
ใช่ค่ะ
จัดทรงลงล้อโหลดลงนิดนึงประมาณนี้ครับเพื่อความหล่อเพื่อความสวยงามครับ
ใช่ ไม่ผิดหวังแน่นอน สวยมากสวยทุกคันนะคะขาวๆแบบนี้ก็คือ
ใช่ครับ ครับ
สีก็คือสีเดิมจากโรงงานเลยนะคะ
ใช่ครับเดี๋ยวเราพามาดูคันนี้ก่อนครับคันนี้ที่กำลังได้รับความนิยมจากกลุ่มวัย่รุ่นนะครับผมสำหรับ
ใช
Isuzu เจ้า All New นะครับโฉมปี 2020 แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นตัว L ด้วยนะครับเราสังเกตจากไฟหน้าเนาะครับไฟหน้าก็จะมี
ใช่ค่ะ ค่ะ
daylight แบบนี้แล้วก็มีไฟตัดหมอกด้วยนะครับผม
ใช่ค่ะ
สไตล์แบบนี้นะครับผมก็พูดถึงว่าซื้อเข้ามาแล้วก็ออกไวมากนะครับผมเพ่ราะว่าของเรานี่ได้มาจัดทรงแล้วก็เปลี่ยนล้อแม็กใหม่ยางใหม่ให้แบบนี้ทุกคันเลยนะครับผมแล้ว
ใช
ตอนนี้โปรโมชั่นของเราก็ มีจอง100 บาทเนาะจอง100 บาทนะครับผมแล้วก็
รับรถที่ 0 บาทเหมือนเดิม
รับรถที่ 0 บาทนะครับผมแล้วก็โปรโมชั่นช่วยผ่อนด้วย
ใช่ค่ะ พร้อม ใช่
ครับสำหรับลูกค้าที่ประวัติดีนะครับลูกค้าที่ประวัติดีก็ช่วยผ่อน6 เดือน
6 เดือนเลยนะคะ
ใช่ ครับผม
เดี๋ยวมาดูล้อ
เดี๋ยวมาดูคันนี้ดูก่อนครับผม
ภายในห้องเครื่องแล้วก็ภายในห้องโดยสารเลยนะคะ
ครับ
มาดูเป็นล้อก่อน
ตัวนี้เป็นล้อแม็ก18นะครับผมลายเวลนะครับผมสีดำนะครับ
ใช่
สวยมากนะครับ
สวยมาก
ครับยาง ตัวนี้255นะครับ50 18นะครับผม
กำลังดีกำลังดีเลยเดี๋ยวไปเปิดดูห้องโดยสารเลยนะคะ
ครับผม เดี๋ยวมาดูห้องโดยสารครับ ตัวนี้เป็น smart cab นะครับผม
สวยมาก
ครับตัวนี้หุ้มหนังให้ด้วยนะครับเบาะหุ้มหนังให้สวยงามมาก
หุ้มเบาะใหม่ให้เลยนะคะ
ครับ
ฟังก์ชันการใช้งานก็คือโดดเด่นมาก พูดถึง Isuzu ก็คือมันเป็นแบรนด์หลักที่คนนิยมอยู่แล้วเนาะ
ใช่ครับผม
ใช่ค่ะอันนี้ก็คือ อนุมัติรับรถใช้งานเลยอันนี้ก็คือพร้อมปล่อยแล้วนะคะ
ใช่คันนี้คือสภาพนี่รถซื้อเข้าก็ไม่ค่อยได้ทำอะไรเยอะนะเพราะว่ามันเป็นรถปีใหม่แล้วก็
ใช่ค่ะ
สภาพนี้ก็สวยอยู่แล้วนะครับผมดูฟังก์ชันแล้วก็ดูออปชั่นจากโรงงานนี้ก็อีซูเนาะ
ใช่
เขาดีไซน์มาสวยมากครับทั้ง
มันลงตัวด้วยนะคะ
ใช่ทั้งพวงมาลัยแล้วก็พวก คอนโซลแล้วก็หน้าจอด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
ไอ้นี่มันรับกันพอดีเลยอะค่ะพ่อ
ใช่ตัวนี้ก็หัวเกียร์ก็เจ้าของเดิมเขาเปลี่ยนมาเนาะ
สีดำ ใช่ค่ะ
ครับสำหรับลูกค้าท่านใดไม่ชอบก็จะได้เป็น standard เดิมๆจากโรงงานก็เราก็สามารถเปลี่ยนให้ได้ครับ
เปลี่ยนให้ได้เปลี่ยนฟรีนะคะ
ครับผม
รอบๆคันถือว่าโอเคเลยนะคะ
สวยครับสวยมากๆเลยครับ
ใช่ด้านหลังด้านหน้าภายในก็คือผ่านหมดเลยนะคะ
ครับตัวนี้เป็นปี 2020 นะครับปี 2020 ตัว L ครับผม
เอามาดูคันที่สองเลยนะคะ
ครับผม ตัวนี้เป็นตัว S นะครับผมตัว S Isuzu ตัว S ตัวนี้ก็น่าจะปีประมาณ
ปีประมาณเท่าๆกันเลยค่ะพ่อ
ตัวนี้ปี 2020 เหมือนกันนะครับผมสีขาวแต่ว่าตัวนี้จะเป็นตัว
ใช่
S แล้วก็สังเกตจากกระจังหน้าแล้วก็ไฟหน้าแล้วก็ตัวนี้นะครับ แม็กลายเหมือนกันนะครับผมแล้วก็ซีรีส์ยางก็เหมือนกันนะครับ255 50ขอบ18เหมือนกันยางเป็นลายเวลเหมือนกันด้วยครับ
เป็นลายที่ลูกค้านิยมกันอยู่แล้วค่ะ
ใช่อันนี้พวงมาลัยสวยมากเนี่ย
สวยมาก
ครับพวงมาลัยตัวนี้เป็นพวงมาลัยซิ่งนะครับผมสวยมาก
สายซิ่งเลยนะคะคันนี้สายซิ่ง
ครับผม ครับแล้วก็หัวเกียร์ด้วยนะครับ
ไม่ต้องไปแต่งอะไรเพิ่มนะคะอันนี้คือพร้อมใช้งานเลย
ใช่ ตัวนี้น่าจะพับได้ตามถ้านั่นเนาะแต่ว่าทำไม่เป็นไม่รู้ว่าพับแบบไหนครับพวงมาลัยซิ่งดู
อันนี้ก็คือถ้าลูกค้าชอบแบบ
สไตล์
standard ก็คือเปลี่ยนให้เลยนะคะ
เปลี่ยนได้ครับเปลี่ยนให้ได้ครับผมแต่ว่าตัวนี้ผมว่า
ลงตัว
ลงตัวแล้วสวยงามมาก
พร้อมใช้มาก